กิเลนผยองฟอร์มโหดชนะ2นัดรวดผ่านเข้ารอบฟุตบอลถ้วย เรากลับมาแล้วครับทุกคนครับติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ เอาเราสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับก็กลับสวัสดีสวัสดีเช่นเคยต้อนรับเข้าสู่ Football Today นะครับ <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะฮะช่วงนี้ คลิปอาจจะไม่ได้ลงเพราะว่าผมมาญี่ปุ่นนะฮะ มาเที่ยวนะมาญี่ปุ่นนะครับผมก็วันนี้พูดถึง2แมตช์ที่ผ่านมานิดหนึ่งนะครับผมซึ่งเราก็เปิดบ้านเจอกับประจวบไปใช่ไหมฮะ ใช่ไหม นะไม่เป็นประจวบถ้าจำไม่ผิดแล้วก็บอลถ้วยเนี่ยเล่นกับสตูลนะครับผมก็เพิ่งเล่นกันไปหมาดๆเลยนะฮะเมื่อวานนะครับ แต่ไม่รู้คลิปออนมาไหนแต่ผมอัดวันเนี้ยนะฮะแข่งวันเนี้ยนะแต่คลิปน่าจะได้ลงเมื่อวานเอ้ยคลิปน่าจะได้ลงพรุ่งนี้นะครับ ก็ เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมครับแล้วก็มีการเดบิวต์ประตูแรกของธนวัฒน์ด้วยนะครับผมในเกมที่เจอสตูลเนาะนะครับเดี๋ยวเราพูดรวมๆกันเลยดีกว่าสำหรับแมตช์ที่เจอประจวบคีรีขันธ์เนี่ยนะครับประจวบนะครับพีทีประจวบเนี่ย ทำผลได้ดีครับชนะมา 4-0 เนาะพี่ฟองก็แฮตทริกด้วยนะครับผมพี่ฟองปรเมศอาจวิไลนะครับผมก็มีรายชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วยนะฮะลุย ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับผมก็จะเจอกับเกาหลีใต้นะครับใกล้จะเจอแล้วนะครับผม ก็บอกเลยฮะเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเนาะในแมตช์นั้นก็มีปรเมศแล้วก็อีรุ่นได้กับเซฟานนะครับ 4-0 นะครับก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่น่าประพอใจมากๆพอสมควรเลยนะครับพอมาวันนี้นะครับผมก็มาเจอกับทางสตูลเป็นบอลถ้วยนะฮะก็มีการ rotation นะครับผมใช้กรกฎเป็นโกนะครับก็มีการเปลี่ยนหลายตำแหน่งนะครับก็ชนะไป3-1เนาะนะครับได้2ลูกแรกจากพี่เอี้ยงของเราแล้วธีรพลนะฮะยิงท่าเทพอีกแล้ววันนี้นะครับก็ได้โอกาสลงสนามเนาะก็คือโค้ชโจวิดเนี่ยทำเรียกว่าอะไรแฟนคลับภูมิใจพอสมควร หลังจากที่ธีรพลลงในลีกแล้วเล่นไม่ดีเนาะก็ drop มาก็ชนะมาเยอะพอสมควร แต่พอบอลถ้วยก็ให้โอกาสพี่แกลงนะครับก็ทำผลงานได้ดีนะฮะ <coughs> แล้วก็ได้อีกลูกหนึ่งจากธนวัฒน์นะครับผม ก็เดบิวต์ด้วยนะครับประตูแรกใน สีเสื้อเมืองทองนะครับผมสำหรับธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรนะครับ ก็เป็นฟอร์มที่ดีมากๆนะครับถือว่าน่าภูมิใจเอาจริงมันอาจจะไม่ใช่แค่2แมตช์นี้หรอกนะครับก่อนหน้านั้นก็ฟอร์มดีมาหลายแมตช์ละนะครับเราเล่นดีมาตลอดเนาะแต่ก็อาจจะผิดหวังเรื่องสกอร์บ้างนะครับในช่วงต้นของเลกที่2นะครับแต่หลังจากนั้นก็ทำผลงานได้ดีมาเรื่อยๆนะครับผมก็ติดตามมันด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็จะมีอีกคลิปหนึ่งเกี่ยวกับทีมชาตินะครับพูดถึงนักเตะเมืองทองของเรานิดนึงรอติดตามด้วยวันนี้ประมาณนี้นะฮะไลค์แชร์ Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าติดตาม Football Today ต่อไปด้วยนะครับวันนี้ลาแล้วสวัสดีครับ